ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวพามาเดินเล่นตลาดนะครับ ตลาดนัดนะครับนะครับ อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาเลือกเสื้อผ้านะครับนี่เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ามือสองสวยๆนะครับนะครับ เห็นไหมครับนี่เสื้อผ้ามือสองสวยๆนะครับ เสื้อกันหนาวกับสวยๆครับเห็นไหมครับที่ตากอยู่ครับ นะครับ เสื้อผ้าสวยๆนะครับ เสื้อผ้ามือสองสวยๆนะครับ เห็นไหมครับ ผู้คนมากมายเลยครับผมนะครับเราจะ ให้ดูนะครับนะครับ คนก็มาเดินเล่นตลาด อันนี้กำลังจุดเข่าด้วยครับเนี่ยจุดที่มันเข้า มันยังไม่เข้าไปข้างในนะครับ ยังไม่เข้าไปข้างในนะครับ เสื้อผ้ามือสองมีหลายแบบนะครับ มีแบบต่างๆนะครับ แบบต่างๆสไตล์ต่างๆนะครับ เดินดูกันนะครับ มาเดินดูกันนะครับ นะครับ เสื้อผ้ามือสองนะครับแล้วก็เป็นข้างๆนี้เป็นสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมนะครับ นี่เสื้อผ้ามือสอง นะครับ เสื้อผ้ามือสอง นะครับ เสื้อผ้ามือสอง ไม่รู้ว่าคนหมู่บ้านผมเขาไปขายตรงไหนนะครับ หาไม่เจอนะครับ หาไม่เจอไม่รู้ว่าไปขายตรงไหนนะครับ มาเดินเลือกเสื้อผ้ามือสองกันนะครับ นี่ครับ เดินเลือกเสื้อผ้ามือสองกันนะครับ นี่ครับ เสื้อผ้ามือสอง นี่เสื้อผ้ามือสอง เสื้อผ้ามือสองนะครับ คนเลือกมากมาย นะครับ นี่ก็รถของบ้านผม นะครับ แม่ค้าก็นั่งสบายเลยครับนี่ครับแม่ค้า นะครับ โอ้ยแม่ค้าสวยอยู่หรอกพายได้อยู่ดอก
อันนี้แม่ค้าบ่โอ้
อันนี้ไหมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับผม
ยหวัดดี อะไง
ครับ ครับ เพจยูทูบเบอร์คันนี้ครับผม
เอ๊ะมื้อนี้คนหลายมาก
ครับผม คนหลายนะครับ นี่ครับผมนี่ก็เสื้อผ้ามือสองนะครับ นี่ นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับแล้วพาเดินไปดูข้างในนะครับนะครับ เสื้อผ้ามือสองนะครับที่สวยมาเลือกได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ นะครับ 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 ฝั่งนู้นก็แว่นตานะครับ ฝั่งนี้เป็นผลไม้นะครับ นะครับ นี่ครับ หมวกไหมพรมที่สวยนะครับ หมวกไหมพรมที่สวยนะครับ อันนี้ เป็นแค่ กำลังเดินทางเข้านะครับ ยังไม่ถึงข้างในนะครับผม นะครับนี่ครับ นี่นะครับ เสื้อผ้ามือสองนี่ครับขายต้นไม้ด้วยนะครับ
ต้นละบาททุกต้นเลยครับ
ขายต้นไม้ ต้นเจ้าบาทเหรอครับเนี่ย
ต้นละบาททุกต้นเลยครับ
โอ้นี่ครับ ต้นไม้
พอดีจะหมดแล้วครับเหลือแค่นี้ครับ
อ๋อครับผมนี่ครับพ่อค้านะหมดแล้วนะครับ
ต้นละบาททุกต้นเลยครับเพาะอยู่ที่บ้านด่านนะครับ
นะครับ อ๋อบ้านด่านนะครับ
ใช่ครับ
มาซื้อช่วยพ่อค้านะครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ต้นละบาทเนาะ ต้นละบาทนะครับ นะครับ
ถ้าดูที่ฟาร์มจะสวยกว่านี้
อ๋อบ้านด่านเนาะ
ใช่ครับผม
ชื่อฟาร์มอะไรครับ
เกตวดีฟาร์มครับ
เกตวดีฟาร์มนะครับเกตวดีฟาร์มบ้านด่านนะครับเชิญไปดูได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมดูได้เลยครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับครับผมไปเราเดินทางต่อนะครับเดินต่อ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นี่ร้านนี้ก็เป็น ร้านกาแฟนะครับผมกาแฟ นี่ครับผม ร้านกาแฟ คนก็มากมายนะครับเห็นไหมครับนี่ก็เป็นเสื้อผ้ามือสองนี่ก็ ต้องเดินระวังรถครับรถมันเยอะนะครับ นะครับเสื้อผ้ามีทุกรูปแบบนะครับ นี่เสื้อผ้าสวยๆนะครับ ลายช้างลายช้างนะครับ เสื้อผ้าลายช้างนะครับ สวยๆนะครับลายช้าง นี่ก็เกงยีนนะครับ กางเกงยีน นะครับผม กางเกงยีนตัวละ100นะครับมาซื้อได้นะครับ เกงยีนตัวละ100นะครับ กางเกงครับ กางเกงเยอะมากนะครับ กางเกงยีนเกงวอร์มนะครับตัว85อู้มีแต่ตัวที่สวยครับ เอาไว้ใส่ไปงานนะครับ ที่สวยทั้งนั้นเลยครับ ว้าวที่สวยนะครับ นะครับ กางเกงลายสวยๆนะครับ เห็นไหมครับ มีคนก็มาซื้อกันนะครับ มาเดินตลาดนะครับมาหาของถูกนะครับผมของถูกๆนี่เสื้อกันหนาวตัวนี้ก็ราคาแค่60 บาทเองครับ นี่ครับราคา60 บาท60 บาท สวยๆทั้งนั้นเลยครับ มาดูรองเท้านะครับอู้รองเท้าคู่180อย่างสวยเลย นี่ครับ เสื้อผ้ารองเท้านะครับตัวละ คู่ละ180นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวยมากเลยครับ รองเท้าผมก็เยอะนะครับ โอ้สวยมากเลยครับเนี่ย180สวยมากเลยครับ นะครับสวยมากเลย นะครับ ทุกคู่180นะครับ มีแต่รองเท้าสวยๆนะครับ นี่ครับ รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ คู่ละ180นี่ก็รองเท้าใหม่นะครับนี่ครับ รองเท้าใหม่นะครับ ผู้คนก็มากมายนะครับ ผู้คนก็มากมายนะครับเดินเที่ยวกันนะครับ เสื้อฝั่งนู้นก็50 80เองครับราคาถูกๆนะครับ มาเที่ยวนะครับตลาดนัดอำเภอสตึกนะครับจังหวัด Homey-Buriram นะครับ จังหวัด Buriram นะครับนี่พ่อค้าแม่ค้าคนก็ กำลังรองเท้าเยอะมากเลยครับฝั่งนู้นก็เสื้อผ้าเต็มเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ลูกชิ้นลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นยืนกินนะครับของ Buriram นี่ครับ ลูกชิ้นยืนกินของ Buriram นี่ครับ ข้างในก็มีเยอะนะครับข้างในผมไม่เดินไปนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งนู้นนะครับข้างในก็อีกของอีกเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ ของอีกเยอะแยะนะครับ
โตมาถ่ายอยู่เทิงรถจอดอยู่ของบัวจอดลงงานนี่ไม่เทิงโดนนี่
ต้องเดินระมัดระวังครับรถมันเยอะนะครับรถมันเยอะ รถมันเยอะแยะนะครับ รถเยอะแยะนะครับ นี่มาดูร้านทองนะครับร้านทองนะครับ นี่มาดูร้านทองนะครับ ดูร้านทอง
ลมพัด
อ๋อลมพัดใช่ไหมครับ
ลมพัดนี่ล้มเพิ่งกำลังเก็บยังไม่เสร็จ
อ๋อครับ แม่ค้าโดนลมนะครับ
กลัวลม
แม่ค้าโดนลมนะครับ มาซื้อ
ปิน
อุดหนุนได้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ไปหมดเลยค่ะ
นี่ครับ ลมมันพัดแม่ค้าก็มานั่งจัดใหม่ครับผม
จัดใหม่มันปลิวไปโน่น
โอ้
กวาดมาหมดนะนี่ร้านไปหมดเลยค่ะ
<laughs> โอ้ลมแรงใช่ไหมครับ
แรงค่ะมันมาแบบเอาไม่ทันอ่ะ
อ๋อ นะครับ
ไปหมดเลย
นะครับสวยๆนะครับเนี่ย
ค่ะ เลยลูกค้าไม่เข้าร้านให้เลยวันนี้
อืม
ของเก็บไม่เสร็จสักที
นะครับ มาซื้อช่วยนะครับใครอยากใส่ทองสวยๆนะครับมาซื้อช่วยแม่ค้านะครับ นะครับ ทองสวยๆนะครับ นี่ มรกตก็มีนะครับมรกตก็มีนะครับ เสื้อผ้าเยอะมากเลยครับเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าเยอะมากเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับคนก็เลือกเสื้อเลือกผ้ากันนะครับ เลือกเสื้อเลือกผ้านะครับ มีแต่ตัวราคาถูกนะครับ50 60เองครับ มาซื้อนะครับ
โอ้ยทายเอาข่อยได้เปียงเมียเจ้าของร้านเนี่ยสวัสดีพี่น้องฝ่าย
ครับเจ้าของร้านนะครับ
ร้านไฮโซอายุอัญญาบูติกยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผมนะครับ นะครับพาไปเดินดูที่อื่นนะครับ นี่ขนมนะครับ ขนมนะครับ โดนัท สวยๆอร่อยมาช่วยกันอุดหนุนนะครับนะครับ
เออไม่ต้องถ่ายไหมคะก็ได้ค่ะ
นี่ครับ ฮะ อ๋อ
ถ่ายแต่โดนัทก็ได้
ครับ
เผื่อ FC เห็น ไม่รู้ 2 ชิ้น
เออ
5 4 ชิ้น 50
นี่ครับ ไปดูร้านอื่นนะครับ ไปดูร้านอื่น
ลงในเพจไหนอะคะเพจสตึกเหรอคะ
ฮะ ครับไม่ผมเป็นยูทูบเบอร์ส่วนตัวครับ
อ๋อ ช่องชื่ออะไรคะชื่อช่อง
โฮมี่ครับผม ภาษาไทย ครับผมก็แล้ว
เฟซเป็นบ่
YouTube กับเฟซกับ
อันเดียว
ชื่อเหมือนกันเลยจ้ะ เอา
เอาเฟซเอา
เฟซก่อน
เอาลูกสาวเอา
นะครับตั้งช่องให้นะครับ
แม่เอ้ยเพิ่นกระทายพร้อม
นี่ครับ
สีครีม
วร วิเศษ
เดี๋ยวจะกดติดตามให้เออ
นี่ครับ เดี๋ยวผมใส่ช่อง YouTube ให้นะครับ
กำลัง นะฮะ
ช่อง YouTube
กดหรือยัง
ยังครับ
5,000 กว่าใช่ไหมเมื่อกี้คนติดตาม
ใช่ใช่
จะไปตัดต่ออีกรอบไหมเนี่ย
ตัดครับตัด
โอเคเออตัด
ครับ
ตัดโต๊ะออกด้วยนะให้มันเหลือแต่โดนัทลอยๆไว้อะ
<laughs> ครับ
ไม่
มันจะได้เขาจะได้มาตามหาไง
อันไหนมันไม่ดีก็ตัดออก ไม่มันน่าจะมาแต่เช้ากว่านี้ของมันไม่ค่อยเยอะแล้ว
อ๋อ ครับ
ถ้าเขาจะมาตามหาแม่ค้าบอกโอ้ร้านนี้โต๊ะลอยได้อยู่ไหน
<laughs>
อันน่าจะ มาเช้ากว่านี้โดนัทไม่ค่อยมีแล้ว
นี่ไอ้นิ้นถ่ายร้านนี้เลยนะเนี่ย
โอ้ยร้านนี้นะคนเยอะ
คนเยอะใช่ไหมครับ
ต้องมาแต่เช้ากว่านี้ โดนัทถึงจะเยอะ
ผมเพิ่งเสร็จธุระครับเพิ่งตัดต่อเพิ่งออกมา
ค่ะ จ้า
อ้าวช่อง Homey หาไม่เจอ มันต้องพิมพ์ว่าไง
YouTube
YouTube ป่ะจ๊ะผมพิมพ์ว่าอะไร
ใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้ YouTube ไหม
YouTube ครับ
โอ้ยมาแล้วเหรอคะ
มาแล้ว บอลมาแล้วแต่กำลังมา
ค่อนข้างสะดุ้ง
มา
จ้า
ต้องขนาดนั้นแล้ว
เอาอีกกล้อง เอายังไม่ได้เรียกอะไรนะ นอนลง นอนลงเอาเนี่ยแค่หลุดเดี๋ยวน้องเชื่องจะไป เออไม่ค่ะส่งตำนะลืมไปนึกว่าไม่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเลยอะ
เสร็จแล้วนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบัคุณครับ
เจอยังขอบคุณคร บ
นี่ถ่ายร้านนี้ด้วยพี่เนี่ย
อ๋อ
โอ้ยร้านนี้คนเยอะ
เดี๋ยวครับ มันอีกหลายร้านเราต้องเดินไป <laughs> ครับผมเดินต่อครับ let's go ครับ let's go นะครับเดินต่อครับ นะครับ นะครับ ผู้คนมากมายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสัตว์นะครับ สัตว์เลี้ยงน่ารักนะครับสัตว์เลี้ยงน่ารักนะครับ สัตว์เลี้ยงน่ารักนะครับ นี่นะครับ
จะเลยป้าหยัง
นี่ครับมาซื้อนะครับใครชอบเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ต่ายเลี้ยงกระเต่าเอ้ยเลี้ยงปลากัดนะครับ ตัวละ50 บาทนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่ม นะครับอันนี้ก็จะเป็นของแบบประเภท เอาไว้ทานเล่นนะครับพวก มาจากทะเลนะครับพวกซีฟู้ดนะครับเป็นพวกปลาหมึก นะครับปลาหมึกปลาย่างนะครับ นี่ครับ มาซื้อนะครับ ปลาหมึกปลาย่าง ปลาแห้ง นะครับ ครับพ่อค้าหล่อๆนะครับซื้อช่วยพ่อค้านะครับ
เนี่ย
นี่ครับ ไป นะครับเสื้อผ้าฝั่งนี้ก็มากมายนะครับเห็นไหมครับ ของเยอะแยะเลยครับของเยอะมากนะครับ เยอะมากเลยครับผู้คนก็เยอะนะครับ อันนี้แค่เส้นนอกนะครับถ้าเส้นในเนี่ยคนเยอะมากนะครับ นี่ถุงเท้า ราคาถูกนะครับ นี่ถุงเท้าราคาถูกนะครับ ถุงเท้าราคาถูกนะครับ
อันนี้มัดละ50อันนี้มัดละ 20 บาท
โอ้ ยมัดละ50
มัดใหญ่ๆเลย
โอ้ นี่แหละผมซื้ออย่างนี้แหละเต็มตะกร้ายังไม่ใส่สักทีเลยครับ <laughs> ซื้ออย่างนี้แหละเต็มเลยครับ นะครับเต็มเลยครับแม่ค้ามัดละ50มาช่วยอุดหนุนกันนะครับนี่ ตั้งใหญ่เลยมัดละ50นะครับ มัดละ50
ได้หนึ่งกระสอบ
ก็รองเท้ายาวรองเท้ากีฬานะครับ รองเท้ากีฬานะครับ นี่ครับ ดูนะครับฝั่งนี้ก็เสื้อผ้าราคาถูกทั้งนั้นเลยครับนะครับราคาเซลล์60 70 80นะครับ ราคาเซลล์นะครับ ราคาเซลล์นะครับ คนก็แน่นมากครับขนาดเส้นนอกนะครับนี่ยังไม่เข้าเส้นในนะครับคนยังแน่นเลยครับผมนะครับถ้าเข้าเส้นในคนคงแน่นมากนะครับ นะครับ นานๆทีผมมาถ่ายที่ตลาดนัดเพราะผมก็ไม่ค่อยได้มาเดินนะครับ ผมไม่ค่อยได้มาเดินตลาดนัดนะครับ ผมคือตัวผมนะผมเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเที่ยวต่างจังหวัด วันนี้โอกาสว่างนะครับก็เลยมาเดินดูตลาดนัดให้นะครับมาดูพามาดูสินค้านะครับพามาดูสินค้า ตัวผมเองก็ชอบเที่ยวต่างจังหวัดนะครับไปเรื่อยๆนะครับ นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่นะครับผู้คนมากมายนะครับ มีแต่ของราคาถูกๆทั้งนั้นเลยครับ นี่เสื้อผ้าเด็กก็มีนะครับราคาถูกๆนะครับ เสื้อผ้าเด็กราคาถูกๆนะครับผม นะครับ เห็นไหมครับฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับ ผู้คนก็มากมายนะครับผู้คนมากมาย นะครับ เห็นไหมครับผู้คนเยอะมากข้างในนั้นก็เยอะนะครับแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปให้เดี๋ยวจะถ่ายรอบนะครับให้ดู นะครับรองเท้านะครับเสื้อผ้ามากมายนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคสมือถือนะครับ ฟิล์มพลาสติกฟิล์มกระจกฟิล์มอะไรก็มีนะครับแล้วแต่เราจะซื้อนะครับ เห็นไหมครับ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นเรื่องของอาหารนะครับ ครับพวกอาหารนะครับอาหารสดนะครับ ทั้งอาหารสดทั้งฟาสต์ฟู้ดก็มีนะครับ ส้มตำ นะครับ มาเจอเจ๊คนสวย
หนูมากับใคร
ผมมาถ่ายคลิปครับ
ออกอันนี้ดิ
YouTube ทั้งเฟซครับ
เออเฮาบ่ได้เบิ่งเลยเพราะว่าเฮาบ่มีอันไลน์ตัว
เจ้าเล่นเฟซบ่เอามาผม
เล่น มันบ่มีเน็ต
เตโอ โอเคครับเรามาลังคอยไว้เพิ่ม
เค
ครับนี่ครับ นะครับผมนะครับ ผู้คนมากมายนะครับนี่ ด้านนี้ด้านของอาหารนะครับ เป็นด้านของอาหารนะครับ อาหารนะครับเครื่องดื่ม มีร้านดังๆมากมายครับที่คนเข้าแน่นเลยนะครับที่คนเข้ามาแน่นเลยนะครับ นี่ครับ อาหารมากมายนะครับนี่ ก็แม่ค้าลูกชิ้นนะครับ แม่ค้าลูกชิ้นอร่อยอร่อยนะครับมาช่วยกันอุดหนุนนะครับนี่น่าอร่อยมาก นะครับ น่าอร่อยมากนะครับ แม่ค้าลูกชิ้นพร้อมผลไม้นะครับ มาช่วยอุดหนุนนะครับ นะครับ นะครับ ผู้คนเดินมาซื้ออาหารกันนะครับ เห็นไหมครับ เดินมาซื้ออาหารกันมากมายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับตรงนี้เป็นพระใหญ่ครับพระใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอสตึกนะครับ ที่เรากราบไหว้เคารพบูชานะครับข้างๆพระใหญ่ก็จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับสนามปาร์คเด็กเล่นนะครับผมเห็นไหมครับ นะครับ สนามเด็กเล่นนะครับที่คนมาพักผ่อนมาออกกำลังกายบริเวณนี้แหละครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ ของกินมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มตำไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดส้มตำนะครับนี่ ของกินมากมายนะครับ เห็นไหมครับ ของกินของมากมายนะครับนี่ ด้านของกินเชิญนะครับเชิญมาเที่ยวที่อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วัฒนธรรมของเรานะครับหลายภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอีสานภาษาอีสานนะครับภาษาลาวนะครับภาษาเขมรนะครับภาษาสวย ภาษาโคราชภาษาบุรีรัมย์นะครับแต่ละหมู่บ้านจะพูดภาษาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละหมู่บ้านจะพูดภาษาไม่เหมือนกันแต่สื่อสารกันเข้าใจนะครับ ด้วยภาษากลางบ้างภาษาไทยบ้างนะครับด้วยภาษาอีสานลาวบ้างนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับพระใหญ่ที่สวยงามนะครับ นะครับ พระใหญ่สิ่งที่เราศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอเรานะครับที่สักการะบูชานะครับเห็นไหมครับนี่ครับพระใหญ่เชิญมาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยว สตึกนะครับ มาเที่ยวสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับลูกชิ้นย่างนะครับ
โสดจ้า
ไส้กรอกเออเนาะไส้กรอก เห็นไส้กรอกก็ว่าลูกชิ้นผม
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> นี่ครับ ครับผมนะครับแม่ค้านะครับ แม่ค้ามาขายของครับจะพาเดินไปฝั่งนู้นนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับผลไม้ก็มีนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแตงโมนะครับแตงโมนะครับเดี๋ยวฝั่งนู้นผมจะไม่เดินไปผมจะเดินวกมาฝั่งนี้นะครับ เดินวกมาฝั่งนี้นะครับ นะครับมีทั้งไข่ย่างแตงโมนะครับไข่ย่างแตงโมนะครับ นี่ครับ จะเดินพาวกมาฝั่งนี้นะครับ จะพามาดูร้านดังๆที่คนเข้ามารับประทานมากมายนะครับผมก็มาทานบ่อยนะครับ เข้ามาทานบ่อยนะครับนี่ครับ ตลาดนัดเป็นตลาดนัดที่ใหญ่มากนะครับใหญ่มากแล้วคนก็เยอะมากด้วยนะครับ ใหญ่มากคนเยอะด้วยนะครับนี่ ร้านหมีไต้หวันนะครับ20 บาททุกอย่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ร้านนี้นะครับที่คนแน่นร้านทุกวันนะครับ เนี่ยร้านโพเงินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับ คนแน่นร้านเลยนะครับคนแน่นร้านทุกวันนะครับนี่ครับ คนแน่นร้านทุกวันผมก็มาทานบ่อยนะครับร้านนี้ครับ อร่อยครับอร่อย นี่ครับ คนเข้าคนออกไม่ขาดสายนะครับร้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอ้ร้านผมเพิ่งรู้ว่าร้านข้าวมันไก่ตรงนี้ก็มีครับ ข้าวมันไก่ประตูน้ำอ๋อเหรอ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมนะครับ นี่ครับ ก๋วยจั๊บข้าวขาหมูก๋วยจั๊บหมูกรอบ กำลังรู้นะครับว่าแถวนี้มี ร้านนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับอู้ เนี่ย เดี๋ยวผมเดินถ่ายทอดสดแล้วผมจะเดินมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวหมูตุ๋นลูกชิ้นก็มีค่ะ
ขายนานยังครับผม
ขายยังไม่ถึงปีเพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพ
อ๋อ อ๋อ
ขายอยู่ที่ห้าง
อ๋อโอ้ขายจากห้าง เดี๋ยวถ่ายทอดเสร็จผมจะเดินมากินร้านนี้แหละครับเอาเห็นแล้ว
ค่ะนั่นร้านนั้นก็อร่อยนะร้านนั้นมีก๋วยจั๊บ
อ๋อ ร้านนี้ใช่ไหมครับ
แล้วข้าวขาหมูแล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบเขาก็มาจากกรุงเทพเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผมเชิญนะครับ
ค่ะ
ผมกำลังเห็นนะครับนี่
เหรอ
ผมเป็นคนที่เที่ยวบ่อยผมไม่ค่อยได้มาอำเภอตัวเอง
โอ้ขอบคุณมากแนะนำ
ครับผม
ลูกค้าให้หน่อยเด้อ
ได้ครับผมนะครับเชิญนะครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับนี่ 40 50นะครับแม่ค้าที่สวยนะครับ
เออ จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผ มโอเคนะครับ
แล้วหมูตุ๋นลูกชิ้น
จ้าจ้าครับเดี๋ยวเดินไทย
กะเพราหมูกรอบหมูสับหมูชิ้นอะไรก็มีอาหารตามสั่ง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
จ้า
ครับผมอุดหนุนนะครับข้างๆโรงเรียนนะครับ หรือข้างๆพระใหญ่ครับเดินมาได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับ โอเคครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
แวะมาทานมาชิมให้หน่อยนะ
จ้าจ้า เดี๋ยวเดินถ่ายต่อก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับไป ครับผมไปเราไปเดินดูกันต่อนะครับ ว่าตลาดนัด เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ด้านข้างๆนะครับด้านข้างๆบริเวณที่เขาจอดรถจอดรานะครับ จอดรถนะครับ ที่จอดรถนะครับ บริเวณข้างนี้เป็นที่เขาจอดรถนะครับปกติร้านค้าก็จะเยอะแยะนะครับร้านค้าเยอะแยะนะครับแต่วันนี้เป็นตลาดนัดนะครับเขาเลยใช้สถานตรงนี้นะครับ เป็นที่จอดรถนะครับ ข้างๆสนามเทนนิสนะครับ ข้างๆสนามเทนนิสนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนสตึกนะครับโรงเรียนสตึก นะครับโรงเรียนประถมนะครับ โรงเรียนประถมสตึกนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับผู้คนมากมายเลยนะครับ ผู้คนมากมายก่ายกองนะครับ นี่ก็เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งนะครับ นี่เป็นรองเท้านะครับ รองเท้าราคาถูกๆนะครับ40 บาทเองนะครับ รองเท้าราคาถูกๆ40 บาทนะครับมาช่วยกันซื้อนะครับผม อุดหนุนนะครับ40 บาทนะครับ มีแต่ของเยอะแยะมากครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มาเดินหรอกครับผมนะครับนานๆทีผมจะมาเดินนะครับ นี่ครับ นะครับขายตะกร้านะครับ มาซื้อช่วยนะครับอันเจ้าบาทเหรอครับนี่
180จ้า
180มาซื้อซอยเพิ่นนะครับเด้อนะครับ
ครับ
นะครับพ่อค้านะครับ180นะครับ
ครับ
งานฝีมือ handmade นะครับ
ฝีมือล้วนๆครับ
นี่ครับ handmade นะครับ
ครับ
ช่วยกันอุดหนุนนะครับผมขอบคุณนะครับ ครับผม เดินดูต่อนะครับอันนี้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะครับที่อร่อยนะครับนี่มีใส่ถาดด้วยนะครับใส่ไอเนี้ยนะครับ นะครับ เราก็สั่งนะครับ เขาก็มาซื้อเยอะแยะมากมายนะครับผม
ฝีมือครับ
อร่อยอร่อยอุดหนุนกันนะครับ นะครับหนุนกันนะครับผม ขายดีมากนะครับขายดีมากนะครับ เรามาเดินดูต่อนะครับดู ต้นไม้นะครับดูต้นไม้นะครับ นี่ครับ ต้นไม้นะครับ มะเขือยาวนะครับมะเขือหลายๆพันนะครับแต่ละพันเขาจะแยกไว้ต่างหากนะครับมะเขือ นะครับมะเขือยาวมะเขือสีพริกนะครับพริกจินดา พริกเยอะแยะมากมายครับ เห็นไหมครับนี่พริกเยอะแยะมากมาย พริกกะเหรี่ยงก็มีนะครับนี่พริกกะเหรี่ยงเผ็ดๆนะครับ เผ็ดสุดยอดนะครับ พริกกะเหรี่ยง นะครับ พามาดูข้างในนะครับ มาดูข้างในนะครับนี่ ผลไม้ไม่ใช่ผลไม้พริกนะครับผมพูดผิดนะครับพริก ไอ้นี่พริกเอาพริกสีพริกอะไรนะครับ นะครับพริกอันนี้น่าเป็นพริกกะเหรี่ยงเผ็ดๆนะครับนี่เผ็ดๆเผ็ดหูหลับตับไหมนะครับพริกนี้นะครับนี่ เอาไว้กินกับปลาจ่อมนะครับ กับปลาจ่อมไว้ตำน้ำพริกก็อร่อยนะครับ ผู้คนมากมายนะครับ เห็นไหมครับคนเยอะแยะนะครับ เสื้อผ้าถูกๆราคาถูกๆอันนี้ก็เป็นผักนะครับ ผัก พลูด่างนะครับพลูด่าง ผัก อันนี้ผัก กุ้ยผักกุ้ยช่ายนะครับคนอีสานเรียกผักแป้นนะครับผักแป้นผักกุ้ยช่ายนะครับมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศก็มีมากมายนะครับผม ต้นออบแอบอ๋อต้นออบแอบออบแอบนะครับ
แอบแกง
เขาไปเอียงกินครับออบแอบ
ออบแอบไปแกงเห็ด
อ๋อเคยเห็นแต่ในคลิป
แกงเห็ดต้มปลาต้มหยัง
อ๋อเคยเห็นแต่ในคลิปยูทูบก็ว่าออบแอบอ๋ออันนี้บอก
ครับ ครับ
มันออกเปรี้ยวๆป่ะครับผม
ครับแม่นแม่นแม่น
อ๋อ เอาไปแกงปลานะครับ อันนี้ก็ผักแพรว
แม่น
นะครับแพรว นี่ก็ผักชีจีนนะครับผักชีจีนเอ้ยขึ้นฉ่ายนะพูดผิดขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายนะครับ ไปใส่ยำใส่ต้มนะครับ นี่สาระแหน่นะครับเอ้ยยี่ สาระแหน่หรือใบมิ้นนะครับมิ้นนะครับ ต้นมิ้นนะครับหรือสาระแหน่ใส่ลาบนะครับอร่อย ชะอมก็มีมากมายนะครับ ชะอมมะยม ผักหวาน มาซื้อนะครับมากมายนะครับดอกอินทวาก็มีนะครับใครชอบดอกใหญ่ๆที่สวยนะครับ ดอกอินทวาผักติ้วนี่ผักติ้วผักเม็กนะครับมากมายนะครับ ฝั่งนี้ก็นะครับขายเสื้อผ้านะครับ ข้างในนะผมเดินเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดเสียงเพลงนะครับติดลิขสิทธิ์ ขอบคุณนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ Homey จุงกระสวัสดีครับ